ก็อย่างที่เพื่อนๆทุกคนนะฮะรู้กันดีว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับคนที่พยายามจะก๊อปผมนะฮะเพื่อไปหลอกเอาของจากผู้เล่นใน map เนี่ยทุกวันนี้ก็น่าจะไม่มีใครทำได้แล้วแหละนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยได้ซื้อชุดที่มีราคาแพงมากนะฮะมาใส่เพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวโชว์กันแล้วกันนะฮะและนี่คือโปรไฟล์ตัวละครผมในเกมนะครับจะเป็นแบบนี้เลยและต้องถือคาถาด้วยนะฮะชื่อกับแอดผมนะฮะต้องตรงกันนะครับและตอนนี้นะฮะผมมีผู้ติดตามอยู่ 9.7K ครับอีกแค่300เท่านั้นนะฮะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมอยากได้ 10K มากยังไงก็ฝากเพื่อนๆมากดติดตามกันด้วยนะฮะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมครับผมก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าไอ้ชุดดำชุดเดิมผมเนี่ยมันยังหลอกผู้เล่นคนอื่นได้อยู่หรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันยังมีคนแต่งตัวเป็นชุดดำเนี่ยไปหลอกเอาของหลอกว่าสั้นหลอกธรรมดาไม่ต้องดกลิ้นนะฮะไปหลอกเอาของผู้คนในแมปอยู่นะครับเพราะงั้นและสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาปลอมตัวเป็นตัวเองครับผมจะกลับไปแต่งเป็นชุดดำเหมือนเดิมนะฮะและจะเข้าไปใน map Toilet Tower Defense นะฮะเพราะว่า map เนี่ยน่าจะเป็น map ที่มีคนปลอมตัวเป็นผมนะฮะไปหลอกเอาของจากผู้เล่นใน map เยอะมากและวันนี้เราจะลองเข้าไปดูซิว่าจะมีคนเนี่ยโดนผมหลอกหรือเปล่าและผมย้ำเลยนะคลิปนี้ผมจะเป็นคนเลวนะฮะใครก็ตามที่ให้ของผมนะฮะผมจะเอาจริงๆเพื่อเป็นการดัดสันดานว่าห้ามให้ของคนที่แต่งตัวแบบนี้เด็ดขาดนะครับผมมาเดี๋ยวเรามากลับเป็นตัวเดิมกันเอาล่ะและตอนนี้นะฮะผมก็กลับเป็นไอ้ดำตัวเดิมนะครับแม่ไอ้ชุดนี้สินะที่มีคนชอบก๊อปปี้เจอใครแต่งตัวแบบเนี้ยอย่าไปให้ของมันนะครับตัวปลอมทั้งนั้นรวมผมด้วยตอนนี้ผมก็เป็นตัวปลอมนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่ผมนะครับตัวปลอมโอเคมาแล้วเราจะเข้า map Toilet กันเลยครับมาดูซิว่าจะมีใครโดนผมหลอกหรือเปล่านะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเนี่ยใครให้ตัวผมผมให้กับ2เท่ามันยังมีคนมาพิมพ์แบบนี้อีกเหรอมาผมจะมายืนตรงนี้นะฮะเอาตามเลยใครให้ตัวแดงผมผมให้คืน2เท่าดูสิจะมีใครที่โดนหลอกไหมผมภาวนานะขอให้มีใครก็ได้มาด่าผมว่าผมเป็นตัวปลอมอ่ะผมจะรู้สึกดีมากนะฮะแสดงว่าไอ้ชุดเนี้ยไม่สามารถหลอกใครได้แล้วนะฮะมาใครก็ได้มาด่ากูทีมาบอกว่ากูเป็นตัวปลอมทีทำไมมันยืนนิ่งกันเลยว่าคนในแมปอ่ะมันค้างกันเหรอใครให้ตัวแดงผมผมให้คืน2เท่า มาแล้วมาแล้วเอาวิ่งผ่าน มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวจริงปะมึงยังกล้าถามอีกเหรอตัวจริงมันแต่งตัวแบบนี้หรือไง อ่ะบอกว่าเป็นตัวจริงหน่อยจริงสิอ้าวจริงสิพี่อ่านตัวจริงปะตัวจริงตัวจริงโดนหลอกแน่ใครให้ตัวแดงผมอะผมให้คืน2เท่าไม่จริง เยี่ยม ใช่มึงต้องตอบอย่างนี้ เฮ้ยจริง ผมเห็นพี่อั๋นประจานอยู่แล้วพี่เขาอะก็ไม่แต่งแบบนี้เอาดิเอาดิกูตัวจริงอ่ะกูตัวจริงลองเถียงดูนะฮะกูตัวจริงนะฮะพี่เขาไม่คำหยาบโอ้โห แสดงว่าการแสดงผมเนียนๆอยู่นะฮะใครให้ตัวแดงผมผมให้คืน2เท่าครับใครให้ตัวแดงผมผมให้คืน2เท่าแกล้งทำเป็นว่าวิ่งออกมาข้างนอกนะฮะดูซิว่าปฏิกิริยาของพวกนี้จะเป็นยังไงนะครับกูตัวจริงพวกมึงโง่ไม่รู้เองขออภัยสำหรับคำหยาบท่านผู้ชมครับผมต้องแสดงให้มันเหมือนครับโม <laughs> โม รู้นานแล้ว เยี่ยมมากไอ้น้องใครแต่งตัวแบบนี้มันคือตัวปลอมเยี่ยมมากไปไหนก็ไปไปกูจะหาคนใจดี ต้องเนียนหน่อยต้องเนียนหน่อยนี่ทำคลิปอยู่ปะ ใช่ทำคลิปอยู่กูทำคลิปอยู่ถ้าทำจะไปดู <laughs> มาดูเลยน้อง <laughs> เอาตัวมาสิจะให้ออดคลิปต้องแกล้งพิมพ์ผิดด้วยนะฮะเนี่ยไอ้พวกตัวปลอมผมว่ามันต้องมาสไตล์แบบนี้แน่นอนนะผู้ชมมันต้องมาแนวเนี้ยนะฮะตัวปลอม ดีมากต้องอย่างนี้คนนี้น่าจะไม่ใช่ตัวจริงแน่นอนปลอมแน่ๆมันต้องอย่างนี้ตัวจริงไม่ใช่แบบนี้ กูตัวจริงตัวปลอมแน่ๆตัวปลอมแน่ๆพูดก็ไม่เพราะตัวปลอมจัดๆกูปลอมแล้วมันทำไมกูปลอมแล้วมันทำไมแกล้งทำเป็นเด็กโปกหัวร้อน ต้องอย่างนี้สิวะ กูปลอมแล้วมันทำไม พวกมึงอะทำให้กูหลอกใครไม่ได้ ก็ดีไง <laughs> ขอบคุณพวกเราด้วย <laughs> กูบอกแม่กูแน่นี่ตัวปลอมมันต้องร้องไห้บอกแม่กูบอกแม่กูแน่ กูบอกแม่กูแน่บอกไปเลยไอ้ปัญญาอ่อน ถ้าเจอตัวปลอมแต่งตัวแบบนี้มึงด่ามันอย่างนี้นะ ต้องอย่างนี้อย่าเห่าโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยผมว่าไอ้ตัวปลอมที่มันพยายามจะไปหลอกคนแบบผมเนี่ยมันต้องเจอแบบนี้แน่นอนนะฮะ กูหลอกพวกมึงไม่ได้อะกูก็ไปหลอกห้องอื่นได้ คนโง่มีเยอะแยะต้องพิมพ์ให้มันผิดนะฮะมันจะได้ดูเป็นเด็กปัญญาอ่อนนะครับ มึงด้วยไงไอ้โง่ <laughs> ตัวปลอมแล้วมันทำไม ฮะตัวปลอมแล้วมันทำไมอย่าเห่า เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดมันหลอกลวงคนอื่นไงแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมแล้วทำไม จะทำอ่ะจะทำอ่ะถามตัวเอง ผมก็ถามตัวเองอยู่ว่าทำไมมันถึงชอบแต่งตัวเป็นผมเป็นหลอกคนอื่น ใครให้ตัวผมอ่ะผมให้คืน2เท่าครับโมไอ้ปัญญาอ่อน ต้องอย่างนี้ตามมาทำไม พวกจนปยอโอ้โหด่าเจ็บว่ะด่าเจ็บว่ะด่าเจ็บว่ะ ไม่เคยเห็นคนดังเหรอไม่เคยเห็นคนดังเหรอฮะ ถึงกูจะปลอมกูก็ดัง <laughs> ถึงกูจะเป็นตัวปลอมกูก็ดัง มึงคนดังก็ตืดตืดตืดละกูดังกว่าพวกมึงอ่ะต้องทำให้ดูหน้าหมั่นไส้นะครับอย่าถือสาทุกคนครับผมแสดงนะฮะผมจะแสดงให้ว่าไอ้พวกแต่งตัวแบบนี้มีตัวปลอมแล้วก็น่ารังเกียจนะครับไปละไปหลอกห้องอื่นดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปหลอกห้องอื่นดูนะครับว่ามันจะมีใครโดนหลอกไหมนะฮะแต่ห้องเนี่ยผมรู้สึกดีมากเพราะว่าไม่มีใครเชื่อเลยนะครับใครให้ตัวแดงผมผมให้คืน2เท่า ใครให้ตัวแดงผมผมให้คืน2เท่าตัวจริงไหมวะ ใครให้ตัวแดงผมไม่คืน2เท่าตัวปลอมมันต้องอย่างนั้นกูตัวจริงกูตัวจริงเว้ยตัวปลอมที่ไหนล่ะตัวจริงเขาเปลี่ยน skin แล้วมันต้องอย่างนี้กูตัวจริงดูชุดดูชุดดูชุดดิปลอมแน่ๆ เอาตัวแดงมาจะให้ออกคลิปเอาตัวแดงมาใครก็แต่งได้ชุดแบบนี้ใครก็แต่งได้มันตัวปลอมตัวจริงเปลี่ยนชุดแล้วกูตัวจริงเปลี่ยนชุดอะไรไม่เคยเปลี่ยนมั่วแล้วซึ่งจริงๆนะถ้าผมตัวจริงผมจะไม่มายืนพิมพ์คุยอะไรแบบนี้เลยนะ <laughs> ถ้าผมตัวจริงผมจะไม่มายืนคุยอะไรแบบนี้เลยนะฮะอยากออกคลิปไหมเอาตัวแดงมาสิ <laughs> ไอตัวปลอมมันต้องมา step นี้แน่นอนผมมั่นใจนะฮะแดงพ่อง <laughs> บิดเอาบิดอุ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะแสดงว่าการโปรโมทของผมเนี่ยมันดีนะฮะปลอมปลอมตัวปลอมต้องอย่างนี้สิวะปลอมแล้วมันทำไมฮะปลอมแล้วมันทำไม ไม่ได้โง่นะ กูตัวปลอมมาทำไมกูตัวปลอมมาทำไม ตามมาทำไมไม่เคยเห็นคนดังเหรอไม่เคยเห็นคนดังเหรอถึงกูจะปลอมกูก็ดังถึงกูจะปลอมกูก็ดัง ฮ่าฮ่าว่าจะหลอกเอาตัวซะหน่อยฮ่าหลอกไม่ได้เลยว่ะแย่จังเลยคนฉลาดเริ่มเยอะแล้วนะฮะใน map Toilet เนี่ยอย่าไปให้ใครที่แต่งตัวแบบนี้เด็ดขาดนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นผมก็ตามนะฮะผมไม่รับของจากใครนะฮะผมอยากได้อะไรผมซื้อเองได้นะครับอย่าไปให้ของแบบนี้กับใครนะครับโอ้โหโดนด่ากันเต็มเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยพี่อ่านเขาซื้อชุดตัวหลายหมื่นเอาดิเอาดิแล้วทำไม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  มีปัญหาวะล่ะมีปัญหาวะล่ะพี่อ่านเคยขอตัวคนอื่นไหมไม่เคยครับถูกต้องน้องคนนี้เข้าใจถูกแล้วผมไม่เคยมาขอตัวใครนะครับเคยแค่ทำคลิปเดียวคลิปอู้นานแล้วนะฮะคลิปนั้นคลิปเดียวแล้วไม่เคยมาขออีกเลยนะฮะกูบอกแม่กูแน่ พวกมึงรู้ตัวจริงกูบอกแม่กูแน่โอ้ไอตัวปลอมมันต้องร้องประมาณนี้แหละนะฮะ ร้องบอกแม่เอาฟ้องแม่แล้วฟ้องแม่แล้ว <laughs> โอเคแค่นี้ผมก็รู้สึก โอเคละโอเคละ โอเคครับแสดงว่าจากนี้ไปนะให้คนแต่งตัวแบบเนี้ยไม่มีทางที่จะหลอกใครได้แล้วผมเชื่อมั่นแล้วนะครับแต่งตัวแบบนี้คือตัวปลอมนะฮะขอให้ทุกคนรู้ไว้โดยทั่วกันนะว่าแต่งตัวแบบนี้คือตัวปลอมนะครับและตัวจริงต้องแต่งแบบนี้เท่านั้นใครก็ตามที่โดนชุดดำนะฮะขอของนะฮะและให้เข้าไปคือโดนหลอกนะครับเพราะงั้นแล้วอย่างโง่ให้ควายที่ไปฟ้องแม่เนี่ยชอบฟ้องแม่เวลามีคนจับได้เนี่ยหลอกนะครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้เห็นกันแล้วนะว่าชุดดำคือตัวปลอมนะครับและอย่าไปโง่โดนมันหลอกนะฮะผมรู้สึกดีมากนะฮะและก็อย่าลืมมากดติดตามนะฮะตัวละครผมด้วยนะอีกแค่300คนก็จะหมื่นแล้วนะครับฝากมากดติดตามกันด้วยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมจะลงคลิปทุกวันนะฮะจากนี้ต่อไปนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ